เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องของคุณโจ้ครับคุณผู้ฟัง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นกับคุณโจ้เมื่อหลายปีก่อน ในตอนที่ตัวเขากับแฟนคบกันได้ประมาณปีที่ 8 ปีนี่นานมากนะคุณผู้ฟัง ทั้งสองคนเขามี plan จะไปเที่ยวต่างจังหวัดเพื่อฉลองวันครบรอบกัน ซึ่งตัวคุณโจ้เองเขาก็ได้ plan ทุกอย่างเอาไว้หมดแล้วครับ ตั้งแต่สถานที่ท่องเที่ยว โรงแรมที่พัก หรือไม่แม้แต่ร้านอาหารที่แฟนเขาอยากจะไป แต่แล้วก่อนถึงวันเดินทาง1เดือน คุณโจ้กับแฟนดันมีเหตุให้เลิกกัน ในตอนนั้นตัวเขาก็รู้สึกเคว้งมากเลย แต่สุดท้ายแล้วคุณโจ้ก็ตัดสินใจไปทริปนี้คนเดียว เพราะเสียดายครับ เพราะว่าทุกอย่างถูกวางแผนแล้วก็ชำระเงินเอาไว้หมดแล้ว ตัวเขาเตรียมออกเดินทางคนเดียว แล้วก็คิดเอาไว้ว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดี คือจะถือโอกาสพักผ่อนจากชีวิตที่ยุ่งเหยิง และเขาก็หวังว่าการเดินทางในครั้งนี้มันจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ การได้อยู่คนเดียวในที่ที่ไม่คุ้นเคย มันอาจจะทำให้เขาได้พบอะไรใหม่ๆ อย่างน้อยเลยนะ มันก็ทำให้คุณโจ้ได้พักจากเรื่องแย่ๆที่เจอมา คุณโจ้ออกเดินทางจากกรุงเทพด้วยเครื่องบินนะครับ แพลนของคุณโจ้ก็คือไปตั้งต้นที่เชียงใหม่ ตัวเขาก็ต่อรถสาธารณะไปที่โรงแรมที่จองเอาไว้ล่วงหน้าทันที ซึ่งมันก็น่าเสียดายนะครับ ด้วยความที่ช่วงนั้นมันเป็นช่วงเทศกาลเหมือนกัน พวกเทศกาลรถเช่าตามแอปเอเจนซี่ต่างๆมันจะหาค่อนข้างยากครับ จริงๆแล้วไอ้เรื่องรถเช่าเนี่ยคุณโจ้เขาก็จองไว้แล้วนะ เพียงแต่ว่าจองเป็น booking ชื่อของแฟน พอเขาเลิกกับแฟนเขาก็เลยไม่มีรถใช้ที่เชียงใหม่ ซึ่งในขณะที่คุณโจ้เองเขากำลังคิดว่าจะเอาไงเรื่องการเดินทางดี การเดินทางตลอดทั้งทริปที่เชียงใหม่ตลอดหลายวันนี้มันจำเป็นจะต้องใช้รถจริงๆครับคุณผู้ฟัง มันมีออกไปนอกเมืองแล้วก็ขึ้นดอยด้วย รู้สึกว่าจะในช่วงเย็นของวันแรกที่มาถึงเชียงใหม่เนี่ยแหละ ในตอนที่คุณโจ้กำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารตามสั่งฝั่งตรงข้ามของโรงแรม ตัวเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายโฆษณาแผ่นหนึ่งที่ติดอยู่ที่เสาไฟฟ้า มันเขียนด้วยข้อความที่เป็นลายมือนะ ใส่กระดาษ A4 เคลือบพลาสติกเอาไว้ ข้อความในกระดาษมันเขียนเอาไว้ว่ารถเช่าราคาถูก พร้อมกับระบุเบอร์โทรแล้วก็ชื่อผู้ติดต่อ จริงๆแล้วไอ้กระดาษใบนี้จะเรียกว่าโชคดีหรือบังเอิญก็ได้นะ เพราะว่าหลังจากที่คุณโจ้โทรไปตามเบอร์ของป้ายนั้น ปรากฏว่าไอ้บ้านเลขที่ของเจ้าของรถที่ให้เช่ามันอยู่ถัดออกไปจากโรงแรมนิดเดียวเอง คือแทบจะติดกันเลยนะ เพราะว่ามันไม่ใช่เต็นท์รถเช่าคุณผู้ฟัง มันเป็นของบุคคลแล้วก็มาปล่อยเช่าอีกทีนึง ซึ่งหลังจากที่คุณโจ้เขากินข้าวเสร็จ เขาก็เดินตรงไปที่บ้านของเจ้าของรถให้เช่าทันที คุณโจ้เขาเดินไปตามทางที่ลุงปลายสายเขาบอกมาในโทรศัพท์ พอเดินไปถึงหน้าบ้าน ตัวเขาก็เห็นรถเก๋งสีเทาคันหนึ่งจอดอยู่ที่ลานหน้าบ้าน มันดูเป็นรถรุ่นเก่าที่ดูไม่ได้หรูหราอะไร แต่ตัวรถเนี่ยมันยังอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์ สีของตัวรถมันมีรอยขูดขีดเล็กน้อยตามกาลเวลา คือดูๆแล้วมันเป็นรถเก่าที่น่าจะถูกดูแลมาอย่างดีครับคุณผู้ฟัง ในตอนที่คุณโจ้เดินเข้าไปใกล้รถ ตัวเขาก็สังเกตเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งนั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้าน ผู้ชายคนนั้นเขาเป็นผู้ชายวัยกลางคนน่าจะอายุราวๆ30กลางๆ เขาสวมเสื้อยืดสีจางๆกับกางเกงขาสั้นธรรมดา ท่าทางเหมือนกำลังนั่งพักผ่อนอยู่หน้าบ้านนั่นแหละ นั่งหน้านิ่งๆเลย ทันทีที่คุณโจ้เดินไปเห็นผู้ชายคนนั้น เขาก็คิดว่าน่าจะเป็นเจ้าของบ้านหรือไม่ก็เจ้าของรถเนี่ยแหละ ตัวเขาก็ตั้งใจเข้าไปถาม แต่ทันทีที่คุณโจ้เดินเข้าไปใกล้ขึ้น ในระยะที่สามารถพูดคุยกันได้ ผู้ชายคนที่ว่านี้เขากลับลุกยืนอย่างช้าๆ แล้วก็เดินกลับเข้าไปในตัวบ้านทันที โดยที่ไม่หันมามองคุณโจ้เลยสักนิด ไม่มีท่าทีแม้แต่จะสนใจอะไรเลยนะ เหมือนกับว่าเป็นคนไม่ค่อยมีมารยาทครับคุณผู้ฟัง เห็นคนจะคุยด้วยแต่ดันเดินหนี ในตอนนั้นคุณโจ้เองเขาก็รู้สึกแปลกๆละ ก่อนที่จะมีลุงคนนึงเดินสวนออกมาจากประตูบ้าน ลุงคนนี้เขาเป็นผู้ชายสูงวัยคนหนึ่ง ใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นลายทางสีซีดๆ ซึ่งมันก็ใช่ครับ ลุงคนนี้แกเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ แล้วก็เป็นเสียงปลายสายที่คุณโจ้คุยด้วยเมื่อกี้ คุณโจ้เขาแนะนำตัวไปว่าเขาเป็นคนที่โทรมาสอบถามเรื่องรถเช่าเมื่อครู่ ก่อนที่ลุงแกจะพยักหน้าแล้วก็ยิ้มกว้าง จากนั้นลุงแกก็พาเดินไปดูรถคันสีเทาที่จอดอยู่หน้าบ้านทันที ลุงเขาบอกว่ารถคันนี้เนี่ยยังอยู่ในสภาพดีเลย ขับง่ายใช้งานได้ดี ถึงจะเป็นรถเก่าหน่อย แล้วก็เป็นรถของลุงเองเนี่ยแหละ ลุงดูแลมันอย่างดีทุกอย่าง ซึ่งหลังจากที่คุณโจ้กับลุงแกตกลงค่าเช่ากันเรียบร้อย ลุงแกก็ยื่นกุญแจรถให้ พร้อมกับโบกมือลาคุณโจ้ ซึ่งหลังจากที่คุณโจ้รับกุญแจรถจากลุงแกแล้ว ตัวเขาเองก็คิดจะขับรถกลับไปที่โรงแรมก่อน ตั้งใจจะกลับไปนอนให้เต็มที่นั่นแหละครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นเที่ยวในวันรุ่งขึ้น คุณโจ้เปิดประตูรถฝั่งคนขับเข้าไป ตั้งใจจะจัดแจงที่นั่งให้เรียบร้อย แต่ทันทีที่คุณโจ้กำลังจะดึงประตูปิด ตัวเขากลับรู้สึกได้ว่ารถมันยวบลง มันเป็นการยวบลงจากฝั่งเบาะข้างคนขับ เหมือนกับว่ามีใครบางคนเพิ่งจะขึ้นรถมา ในตอนนั้นตัวเขาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะมองไปรอบๆ แล้วก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติเลยแม้แต่อย่างเดียว ในตอนนั้นเขาก็เลยไม่ได้คิดอะไรมากครับ ได้แต่สันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นเรื่องของช่วงล่างรถยนต์ หรือไม่ก็อะไรสักอย่างที่ทำให้ตัวรถมันเกิดอาการแบบนี้ และพอเวลาผ่านไป ในตอนนั้นคุณโจ้เขาถึงโรงแรมแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเวลาประมาณทุ่มหนึ่งแล้วด้วย คุณโจ้จอดรถเอาไว้ที่ลานจอดรถที่อยู่ล่างสุดของอาคาร ก่อนที่จะเดินกลับขึ้นไปบนห้องเพื่ออาบน้ำและพักผ่อน หลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว คุณโจ้ก็ออกมายืนสูบบุหรี่อยู่ที่ระเบียงห้อง ซึ่งในตำแหน่งระเบียงห้องของคุณโจ้มันสามารถมองลงไปที่ลานจอดรถได้อย่างชัดเจน คุณโจ้ยืนมองรถเช่าของตัวเองที่จอดอยู่ โดยในระหว่างที่สายตาของเขากำลังจับจ้องไปที่รถเช่าคันนั้น คุณโจ้เองก็เห็นว่าจู่ๆไฟหน้ารถมันก็เปิดขึ้นมาเองดื้อๆเลย มันเปิดค้างอยู่แบบนั้น ทั้งๆที่ตัวเขาเองก็มั่นใจว่าเขาปิดทุกอย่างเรียบร้อยก่อนขึ้นมาบนห้อง ในตอนนั้นคุณโจ้เขารู้สึกงง ก่อนที่จะเดินกลับเข้าไปในห้องเพื่อหยิบรีโมทกุญแจรถออกมา ตั้งใจจะกดปุ่มล็อกรถที่รีโมทตรงระเบียงนั่นแหละครับ แต่มันก็น่าเสียดายที่สัญญาณรีโมทมันไปไม่ถึง ตัวเขาก็เลยจำเป็นจะต้องถือกุญแจลงไปที่ลานจอดรถอีกครั้ง แต่เมื่อคุณโจ้เดินไปถึงรถตัวเอง ไฟหน้ารถที่เปิดค้างเอาไว้เมื่อกี้มันดันดับไปแล้ว ซึ่งเมื่อพอคุณโจ้ลองตรวจสอบดู ปรากฏว่ารถมันก็ถูกล็อกเอาไว้เหมือนเดิมทุกอย่าง ไม่มีร่องรอยของการงัดแงะหรือมีความผิดปกติอะไรเลย ตัวเขาเองยืนมองรถเช่าคันนั้นอยู่พักหนึ่งด้วยความรู้สึกประหลาดใจ แล้วคุณโจ้เองก็ทำได้เพียงเข้าข้างตัวเองครับคุณผู้ฟัง เขาปลอบใจตัวเองว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่ารถมันเก่านั่นแหละ ระบบไฟรถมันน่าจะมีปัญหา หรือไม่ก็รีโมทอาจจะทำงานผิดพลาด มันคงไม่ใช่เรื่องผีสางอะไรทั้งนั้น ในวันรุ่งขึ้นหลังจากที่คุณโจ้ได้พักผ่อนเต็มที่แล้ว ในวันนี้ตัวเขามี plan จะขับรถตระเวนเที่ยวรอบเมืองเชียงใหม่นะครับ ตามสถานที่ที่เคย plan เอาไว้แล้วก็ปักหมุดเอาไว้ในมือถือ คุณโจ้เดินลงมาจากห้องแล้วก็มุ่งตรงไปที่รถ ในจังหวะที่ใกล้จะถึงรถเช่าคันนั้นนั่นแหละ คุณโจ้ดันเห็นเงาเหมือนรูปร่างคนนั่งอยู่ที่เบาะนั่งฝั่งคนขับ แต่มันเห็นไม่ชัดนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าฟิล์มรถมันค่อนข้างจะมืดด้วย ซึ่งพอคุณโจ้เดินตรงเข้าไปดูใกล้ๆ ไอ้ภาพเงาที่ว่านี้มันก็ไม่มีอยู่แล้ว ในตอนนั้นตัวเขาเองก็แปลกใจนิดหน่อย แต่มันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นตอนเช้าด้วยแหละมั้งครับ ความกลัวมันก็เลยไม่มี คุณโจ้เปิดประตูรถเข้าไปนั่ง แล้วก็ขับรถออกไปเที่ยวตามแผนที่วางเอาไว้ ซึ่งหลังจากที่ขับรถออกจากโรงแรมมาได้พักหนึ่ง ตัวเขาก็จอดแวะที่ตลาดเพื่อหาของกิน ในระหว่างที่เดินซื้อของกินเสร็จ แล้วก็กำลังจะเดินกลับไปที่รถ สายตาของเขาดันเหลือบไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่ยืนอยู่ที่ข้างรถ ท่าทางของผู้ชายคนนั้นเขาดูผิดปกติ เพราะว่าเขายืนอยู่ใกล้กระจกด้านหน้าต่างคนขับ โดยที่มือข้างหนึ่งเขาป้องกับกระจกเอาไว้ แล้วก็ส่องมองเข้าไปในรถ ส่วนมืออีกข้างหนึ่งเขาก็กดโทรศัพท์ เหมือนกับว่าเขากำลังตั้งใจจะโทรหาใครสักคน สีหน้าของผู้ชายคนนี้ดูเคร่งเครียด แล้วก็มีท่าทางที่ร้อนรน ด้วยความที่คุณโจ้เขาก็สงสัยเนาะ เขาก็รีบเดินตรงเข้าไป แล้วก็ตะโกนถามว่ามีอะไรหรือเปล่า แวบแรกเลยนะ คุณโจ้คิดว่าคนนั้นเป็นโจร ตั้งใจจะมาขโมยรถ ซึ่งหลังจากที่คุณโจ้ตะโกนไปแบบนั้น ผู้ชายคนที่ว่าเขาก็สะดุ้งเล็กน้อย พร้อมกับหันหน้ามามองคุณโจ้ด้วยสีหน้าประหลาดใจ แล้วก็ถามกลับมา ว่านี่รถคุณเหรอ คุณโจ้พยักหน้ารับครับ โดยที่ตัวเขาเองก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้ชายตรงหน้าเขาอ้าปากค้าง เหมือนกับว่าเขากำลังจะพูดอะไรต่อ แต่แล้วจู่ๆเขาก็หยุดชะงักไป พร้อมกับถอยหลังไปก้าวหนึ่ง เหมือนกับว่าเขาตกใจ แล้วก็หันหน้ามามองที่ตัวรถอีกครั้งหนึ่งด้วยท่าทีที่เลิกลัก ก่อนที่เขาจะหันหน้ามองมาทางคุณโจ้ แล้วก็ตอบกลับมาว่าไม่มีอะไรหรอก พร้อมกับรีบเดินข้ามถนนไปเลย คุณโจ้เองก็พยายามตะโกนเรียกตะโกนถามเขาเหมือนกันนะครับแต่ผู้ชายคนนั้นเขาก็ขึ้นมอเตอร์ไซค์แล้วก็ขี่รถออกไปเลยปล่อยให้คุณโจ้ยืนงงๆอยู่ข้างรถตัวเองคนเดียว ซึ่งในใจตอนนั้นคุณโจ้เองก็เริ่มรู้สึกแล้วครับว่ารถคันนี้เนี่ยมันต้องมีอะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ทำไมก็ไม่รู้เพราะว่าอีกใจนึงคุณโจ้เขาก็คิดนะว่าถ้ามีจริงๆก็ออกมาให้เห็นเต็มๆไปเลยจะได้มั่นใจว่าใช่คุณโจ้เขาคิดแบบนั้นแล้วก็กลับขึ้นไปนั่งบนรถ โดยหลังจากที่เขาขับรถต่อไปได้อีกพักหนึ่งกลิ่นแปลกๆมันก็ลอยมาจากทางด้านหลังกลิ่นมันเหมือนกลิ่นถ่านไหม้จางๆที่มันอบอวลอยู่ในรถโดยเฉพาะเวลาที่เขาเอื้อมมือไปหยิบของที่เบาะหลังไอ้กลิ่นที่ว่านี้มันจะแรงเป็นพิเศษ ทั้งที่คุณโจ้มั่นใจนะครับว่ารถคันนี้มันสะอาดแล้วก็ไม่มีกลิ่นอะไรผิดปกติแน่นอนในตอนแรก คุณโจ้เขาลดกระจกลงเล็กน้อยเพื่อหวังให้กลิ่นนั้นมันจางหายไป ซึ่งมันก็หายไปแหละแต่มันก็ไม่ได้หายขาดซะทีเดียวนะเพราะมันเหมือนกับว่ากลิ่นมันจะหายไปเป็นพักๆสักพักหนึ่งเดี๋ยวมันก็โชยมาใหม่โดยที่ไอ้กลิ่นที่โชยมาก็หาสาเหตุไม่ได้ด้วยว่ามันมาจากไหน ตอนนั้นเวลามันน่าจะเกือบบ่าย 3 โมงแล้วครับคุณโจ้เองตะเวนเที่ยวมาหลายที่แล้วก็คิดว่าจะกลับไปนอนพักเอาแรงที่โรงแรมก่อน ช่วงระหว่างนั้นในตอนที่เขาขับรถอยู่ถนนเนี่ยมันเป็น4เลนนะครับแบ่งเป็น2เลนซ้าย2เลนขวาตัวรถก็เคลื่อนตัวไปได้ไม่เร็วมากเพราะว่ารถมันทยอยวิ่ง ซึ่งตอนที่รถจากเลนข้างขับสวนกันไปมาคุณโจ้เองก็มองเห็นว่าสายตาของคนที่นั่งฝั่งข้างคนขับมองมาที่รถตัวเองคนคนนั้นมองมาในลักษณะเหลียวหลัง เหมือนกับว่าเขากำลังจ้องมองอะไรสักอย่างที่อยู่บนรถคุณโจ้ แล้วมันก็ไม่ใช่คันเดียวนะคุณผู้ฟังเป็นแบบนั้น 3-4 คันตลอดทางเลย จนกระทั่งคุณโจ้ขับรถถึงโรงแรม ในวันต่อมาคุณโจ้เองก็มี plan จะขับรถเที่ยวอีกนะครับซึ่งไอ้ plan วันนี้จะเป็นขับรถออกไปนอกตัวเมืองตัวเขาก็เลยออกตั้งแต่หัววัน ตลอดวันเนี่ยทุกอย่างปกติมากคุณผู้ฟังจนกระทั่งช่วงประมาณ 6 โมงเย็นคุณโจ้จอดรถที่ปั๊มน้ำมันแล้วก็แวะเข้าห้องน้ำหาของกินเล็กๆน้อยๆก่อนจะกลับโรงแรม ซึ่งในระหว่างที่ตัวเขาเองกำลังนั่งอยู่บนรถจู่ๆเก๊ะเก็บของฝั่งข้างคนขับมันก็หล่นเปิดออกมาเอง คุณโจ้สะดุ้งตกใจในเสียงก่อนจะเอื้อมมือไปปิดแต่ปรากฏว่าตัวเขาเดินเห็นรูปถ่ายติดบัตรใบหนึ่งมันน่าจะเป็นของเจ้าของรถเนี่ยแหละครับอาจจะเก็บออกไปไม่หมด และพอคุณโจ้มองดูรูปนั้นดีๆตัวเขาเองก็จำได้ว่าผู้ชายในรูปติดบัตรรูปนี้มันเป็นผู้ชายคนเดียวกันที่นั่งอยู่ที่หน้าบ้านลุงเจ้าของรถคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนหน้าบ้านไงคุณผู้ฟังที่คุณโจ้เจอเขาและตั้งใจจะทักแต่ผู้ชายคนนั้นดันลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไป ในหัวตอนนั้นคุณโจ้ก็ยังจะไม่ได้คิดอะไรต่อเลย จู่ๆมันก็มีเสียงเหมือนคนทุบอะไรสักอย่างดังขึ้นมาจากหลังรถ ซึ่งที่น่าขนลุกคืออะไรรู้ไหมครับคือคุณโจ้เขาขับรถมาคนเดียวแต่ไอเสียงที่ว่านี้มันดันดังมาจากด้านหลังตรงเบาะหลังนะในตัวรถด้วย ในตอนนั้นความคิดในหัวที่คุณโจ้เคยคิดเอาไว้มันก็แวบเข้ามาในหัว ไอ้คำที่คุณโจ้คิดว่าถ้าอยากจะออกมาก็มาให้เห็นไปเลยจะได้รู้ว่าเป็นผีจริงๆไอ้คำนี้แหละครับมันลอยเข้ามาในหัวแบบที่คุณโจ้เองไม่ได้คิดเอง และสักพักหนึ่งหลังจากที่ไอ้เสียงทุบนั้นมันดังขึ้น จากเสียงทุบมันก็กลายเป็นเสียงคนหายใจไม่ออกเหมือนคนกำลังจะขาดใจตายดังลั่นขึ้นมาจากท้ายรถ ในตอนนั้นตัวเขาเองตัวชาไปหมดเลยพยายามเอื้อมมือไปปรับกระจกมองหลังแล้วก็แหงนพับขึ้นด้านบนคือกลัวสายตามันจะเหลือบมองไปที่กระจกหลังและเห็นอะไรบางอย่างที่ไม่ควรเห็น แต่มันก็เหมือนกับว่าการหนีความจริงของคุณโจ้มันไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าภาพต่อมาที่คุณโจ้เห็นก็คือ ผู้ชายในรูปติดบัตรคนนั้นเขามายืนอยู่ข้างกระจกฝั่งคนขับ และเขาก็ทำมือป้องแนบกับกระจกแล้วก็มองเข้ามาด้านในรถเขาส่องสายตามองซ้ายทีขวาทีเหมือนกับว่าเขากำลังหาอะไรสักอย่างพร้อมกับพูดออกมาซ้ำๆคำเดิมว่าใครใคร แล้วมันก็แปลกนะเพราะว่าผู้ชายคนนั้นเขาพูดมาจากนอกรถแต่เสียงที่ได้ยินมันดังมาจากหลังรถเฉยเลย และเสี้ยววินาทีหลังจากนั้นใบหน้าของผู้ชายที่ข้างรถเขาก็เริ่มเปลี่ยนสีจากสีหน้าของคนปกติหน้าของเขาก็ค่อยๆขาวซีดจนเห็นเส้นเลือดที่แก้มรอบดวงตาของเขาเริ่มคล้ำริมฝีปากของเขาก็เริ่มม่วงและก็ดำสนิทในเวลาต่อมา คุณโจ้เองที่เห็นภาพทุกอย่างเขาก็พยายามตั้งสติแล้วก็ชันตัวเองขึ้นจากเบาะคนขับแล้วก็ขยับถัดตัวข้ามไปที่ฝั่งคนนั่งพร้อมกับเปิดประตูรถออกไป ไอการกระทำของคุณโจ้มันเป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับแต่ตัวเขาเองรู้สึกว่ามันนานที่สุดในชีวิตเลยทุกวินาทีในรถตอนนั้นมันช้ามากๆกว่าคุณโจ้จะดันตัวเองออกมาจากรถได้ก็เล่นซะเอาตัวเขาเหงื่อท่วมไปหมด ซึ่งในวันเดียวกันนั้นนั่นแหละครับคุณโจ้เองก็ตัดสินใจโทรหาลุงเจ้าของรถแล้วก็บอกลุงแกไปว่าผมต้องการคืนรถเดี๋ยวนี้เลยผมจะไม่ขับรถไปคืนลุงที่บ้านเด็ดขาด และลุงเองก็ต้องมาเอารถคืนที่ปั๊มน้ำมันตรงจุดนี้ในวันพรุ่งนี้เช้า คืนนั้นครับหลังจากที่คุณโจ้คุยกับลุงแกเรียบร้อยแล้วตัวเขาก็เรียกรถมอเตอร์ไซค์ให้ไปส่งที่โรงแรมแทน สรุปแล้วก็คือคุณโจ้เช่ารถจากลุงแกได้แค่2วันครับแล้วก็ตัดสินใจคืนรถแกไปเลยถึงแม้ว่าตัวเขาจะจองทั้งหมด5วันก็เถอะเพราะว่าสิ่งที่คุณโจ้เจอระหว่างใช้รถคันนี้เนี่ยมันทำให้ตัวเขาไม่สามารถทนขับต่อไปได้จริงๆในวันที่ลุงแกมาเอารถคืนลุงแกก็รับกุญแจจากมือคุณโจ้ไปด้วยสีหน้าที่ค่อนข้างจะสงสัย ก่อนที่ลุงแกจะถามถึงเหตุผลครับว่าทำไมคุณโจ้ถึงคืนรถเร็วกว่ากำหนดตัวเขาเองลังเลอยู่นิดนึงนะก่อนจะเล่าเรื่องจริงที่เกิดขึ้นให้ลุงแกฟัง โดยในขณะที่คุณโจ้เล่าสีหน้าของลุงแกก็เริ่มเปลี่ยนไป จากสีหน้าของความสงสัยมันก็เริ่มกลายเป็นความเศร้าแทน พอคุณโจ้เล่าจบลุงแกก็เงียบไปพักนึงเลยนะ ก่อนที่ลุงแกจะเล่าถึงประวัติของรถคันนี้ให้คุณโจ้ฟัง ลุงแกบอกว่ารถคันนี้มันไม่ได้รถเช่าทั่วไปธรรมดาหรอกมันเคยเป็นรถของลูกชายแกมาก่อน ลูกชายของลุงแกสุขภาพไม่ค่อยดีตั้งแต่เด็กโดยที่ไอ้ช่วงหลังๆมานี้ลูกชายแกก็เจอกับปัญหาเรื่องหนักใจหลายอย่างทั้งเรื่องการงานการเงินความรักจนท้ายที่สุดลูกชายของลุงแกก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงซึ่งจริงๆแล้วลูกแกก็เสียไปได้2ปีแล้วนะครับและลุงแกก็ไม่เคยเจอไม่เคยฝันถึงลูกแกเลยด้วยแม้แต่ครั้งเดียว โดยไอ้รถคันนี้ที่เป็นรถของลูกชายแกลุงแกก็จอดทิ้งเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละนานๆลุงแกจะขับเองบ้างบางทีแต่จนท้ายที่สุดด้วยความเสียดายที่รถมันยังใช้ได้อยู่ลุงแกก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนรถคันนี้เป็นรถเช่าระยะสั้นๆแกหวังว่ารถคันนี้มันจะสามารถสร้างรายได้เสริมให้ลุงแกได้และลุงแกก็เชื่อนะครับว่าลูกชายของลุงแกน่าจะไปที่ชอบที่ชอบแล้วล่ะแต่หลังจากที่ลุงแกได้ยินเรื่องราวที่คุณโจ้เจอลุงแกก็เลยจำเป็นจะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่ แล้วก็ใช่แล้วครับคุณผู้ฟังคือคุณโจ้เนี่ยเขาเป็นลูกค้ารายแรกของลุงแกเลยด้วย แหมบังเอิญจริงๆและหลังจากที่คุณโจ้คุยกับลุงแกเรียบร้อยแล้วก็คืนรถไปหมดแล้วใช่ไหมครับคุณโจ้ก็เที่ยวอยู่ในเชียงใหม่ต่อเนี่ยแหละซึ่งในวันที่3ที่คุณโจ้อยู่เชียงใหม่ วันที่3มันคือวันแรกที่คุณโจ้คืนรถไปนะคุณโจ้นั่งรถผ่านหน้าบ้านลุงแกแต่คุณโจ้ก็ไม่เห็นรถคันนั้นอยู่ที่หน้าบ้านมันน่าจะมีคนเช่ารถต่อคุณโจ้ไปจนกระทั่งเข้าสู่วันที่4พอคุณโจ้นั่งรถผ่านหน้าบ้านลุงแกอีกไอ้รถคันนั้นมันดันมาจอดอยู่ที่เดิมแล้ว แต่คราวนี้รถมันไม่ได้อยู่ในสภาพเดิมคือที่ข้างรถมันมีรอยขูดเป็นทางยาวตลอดแนวด้านขวาฝั่งคนขับ คุณโจ้เองเขาก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นอุบัติเหตุละมั้งอาจจะเป็นเรื่องปกติของคนเช่าที่เขาขับรถไม่เก่ง แต่อีกใจหนึ่งคุณโจ้ก็แอบคิดนะครับว่ามันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องของลูกชายลุงแกหรือเปล่า จนกระทั่งวันสุดท้ายก่อนคุณโจ้จะกลับตัวเขาเองก็แวะกินอาหารตามสั่งร้านเดิม ร้านเดียวกันกับที่คุณโจ้เห็นป้ายรถให้เช่าของลุงแกนั่นแหละ ซึ่งในระหว่างที่คุณโจ้กำลังกินข้าวอยู่คุณโจ้ก็ได้ยินผู้ชายคนหนึ่งเขาเล่าเรื่องบางอย่างในโทรศัพท์ให้เพื่อนฟัง ซึ่งเรื่องของผู้ชายคนนั้นที่คุณโจ้ได้ยินมันทำให้คุณโจ้ถึงกับต้องชะงักเพราะว่ามันเป็นเรื่องของลูกชายลุงแกจริงๆสรุปว่าไอ้ผู้ชายคนที่นั่งกินข้าวอยู่โต๊ะข้างๆคุณโจ้ ผู้ชายคนนั้นเขาไปเช่ารถลุงต่อจากคุณโจ้แล้วก็ขับรถคุณโจ้ออกไปเกิดอุบัติเหตุ คุณโจ้ได้ยินผู้ชายคนนั้นเขาเล่าเรื่องให้เพื่อนฟังว่าในตอนที่เขากำลังขับรถอยู่จู่ๆเขาก็เห็นใบหน้าของผู้ชายคนหนึ่งโผล่มาที่หน้าต่างฝั่งคนนั่งใบหน้านั้นมันโผล่ออกมาทั้งๆที่รถกำลังวิ่งอยู่ด้วยความเร็วสูง และใบหน้าของผู้ชายคนนั้นที่กระจกก็ขยับปากหมุบหมิบเหมือนกับว่าเขากำลังต้องการพูดอะไรสักอย่างแต่ว่ามันไม่มีเสียง ซึ่งไอ้ภาพที่เห็นมันก็ทำให้คนขับรถตกใจสุดขีดจนรถเสียหลักพุ่งเข้าไปชนกับขอบทางด้านขวาจนกระทั่งรถมันเป็นสภาพอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ สุดท้ายคุณโจ้เขาบอกว่าตัวเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าลุงเจ้าของรถแกจะเอายังไงกับรถยนต์คันนี้ในเมื่อจอดทิ้งเอาไว้ลุงแกก็ไม่ค่อยได้ใช้ปล่อยให้เช่าคนเช่าก็ขับกันไม่ได้เลยสักคน และถ้าปล่อยขายล่ะเต็นท์รถมือสองจะเจอเหมือนกันด้วยหรือเปล่า หลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวนี้ครับผมเสียใจกับคุณลุงด้วยนะไม่รู้เหมือนกันว่าลุงจะได้ยินเสียงของผมหรือเปล่าเห็นเจ้าของเรื่องเขาบอกว่าที่ลุงเล่าให้ฟังนะครับลูกชายเนี่ยเป็นลูกชายคนเดียวด้วยเป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวนแล้วก็เป็นลูกคนเดียวจากภรรยาคนเดียวของแกเหมือนกับว่าทั้งชีวิตแกก็มีลูกแค่คนเดียวแหละแล้วก็ไม่มีใครแล้วญาติพี่น้องก็ไม่มีน่าสงสารจริงๆนะคุณผู้ฟัง ลุงแกก็ไม่เคยคิดเลยว่าลูกแกจะคิดสั้นแบบนี้ ถ้าให้ผมเดานะครับคุณผู้ฟังลูกแกน่าจะใช้เตาหรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอะใช้ควันในการปลิดชีวิตตัวเองอาจจะในรถคันนี้เนี่ยแหละเพราะว่าจากที่ผมอ่านผมจับสังเกตได้ว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เจ้าของเรื่องเขาบอกผมว่าเขาได้กลิ่นเหมือนกับว่าเป็นกลิ่นถ่านหรือไม่ก็เป็นกลิ่นควันอ่อนๆลอยโชยมาจากในรถ นั่นแหละครับผมคิดว่าการเสียชีวิตของลูกชายของลุงแกน่าจะเป็นเพราะสาเหตุนี้นั่นแหละแต่ว่าความจริงแล้วลุงแกไม่ได้เล่าให้ฟังนะว่าลูกแกเสียยังไงตรงจุดนี้เนี่ยผมเดาเอาล้วนๆเลย แล้วคุณผู้ฟังล่ะครับคุณคิดเห็นยังไงกับเรื่องราวนี้ของเจ้าของเรื่องตัวคุณเองคิดว่าวิญญาณในรถคันนี้เสียชีวิตด้วยการรมควันจริงๆหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ลงที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและทีมงานจะตอบคุณทุกข้อความอย่างแน่นอนและคุณผู้ฟังสามารถสนับสนุนพวกเราได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณกดไลค์คลิปวิดีโอนี้หรือกดแชร์ไปที่ไหนก็ได้สักที่ที่คุณต้องการหรือจะสมัครสมาชิกกับทางช่องก็ได้เช่นเดียวกันครับเพราะว่าถ้าหากคุณเป็นสมาชิกทุกการคอมเมนต์ของคุณจะมีรูปคุณลุงหัวล้านต่ออยู่ท้ายชื่อด้วย แถมชื่อของคุณยังจะปรากฏอยู่ในทุกคลิปวิดีโอตลอดเดือนนี้เลย สำหรับวันนี้ครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่ฟังกันจนจบไว้เจอกันใหม่กับ108เรื่องหลอนใน episode หน้า ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่ดีนะครับ